365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 287 หน้าที่ของบิดามารดา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2221 ความอุดมสมบูรณ์ของความรักระหว่างสามีภรรยาไม่จำกัดอยู่เพียงในการให้กำเนิดบุตร แต่ยังต้องขยายออกไปถึงการให้การอบรมเรื่องความประพฤติของบุตรและการอบรมจิตใจของพวกเขาด้วย หน้าที่ของบิดามารดาเรื่องการอบรมมีความสำคัญอย่างมากจนกระทั่งว่าถ้าขาดไปก็จะหาอะไรมาทดแทนได้ยาก สิทธิและหน้าที่ในการให้การอบรมบุตรเป็นของบิดามารดาโดยเฉพาะ ซึ่งจะปัดให้ผู้อื่นรับไปไม่ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2222 บิดามารดาต้องเห็นว่าบุตรของตนเป็นบุตรของพระเจ้า และต้องถือว่าบุตรเหล่านี้เป็นบุคคลมนุษย์ เขาต้องอบรมบุตรของตนให้ปฏิบัติตามกฎหมายของพระเจ้า โดยแสดงตนเป็นผู้เชื่อฟังปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาเจ้าสวรรค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2223 บิดามารดาเป็นคนแรกที่ต้องรับผิดชอบที่จะให้การศึกษาอบรมแก่บุตรของตน เขาต้องแสดงความรับผิดชอบประการนี้ก่อนอื่น โดยการสร้างครอบครัวที่มีความอ่อนโยน การเห็นอกเห็นใจรู้จักให้อภัยกัน การให้เกียรติต่อกัน ความซื่อสัตย์และการรับใช้กันโดยไม่หวังผลตอบแทนจะต้องเป็นกฎปฏิบัติ ครอบครัวเป็นสถานที่เหมาะสำหรับฝึกฝนให้มีคุณธรรม การนี้เรียกร้องให้มีการฝึกฝนให้รู้จักเสียสละ รู้จักตัดสินอย่างถูกต้อง รู้จักควบคุมตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขของอิสรภาพแท้จริง บิดามารดาจะต้องสอนบุตรให้รู้จักจัดลำดับให้ เรื่องที่เกี่ยวกับวัตถุและตามธรรมชาติมีความสำคัญน้อยกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจภายใน บิดามารดาต้องรับผิดชอบอย่างมากที่จะให้ตัวอย่างที่ดีแก่บุตรของตน บิดามารดาที่รู้จักยอมรับความผิดพลาดของตนต่อบุตรก็ย่อมจะแนะนำและแก้ไขเมื่อบุตรทำผิดได้ง่ายขึ้น
จงตีสั่งสอนเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก เขาจะได้ไม่กลายเป็นคนดื้อไม่ยอมเชื่อฟัง แล้วทำให้ท่านต้องเป็นทุกข์อย่างมาก บิดาอย่าย้ำสอนจนบุตรขุ่นเคือง แต่จงอบรมสั่งสอนและตักเตือนเขาตามหลักธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2224 ครอบครัวเป็นสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเพื่อนำบุคคลมนุษย์ให้เข้ามาเป็นสังคมที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน บิดามารดาจะต้องสอนบุตรให้รู้จักปกป้องตนเองจากอันตรายและสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เป็นภัยคุกคามต่อสังคมมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2225 โดยพระหรรษทานของศีลสมรส บิดามารดาได้รับความรับผิดชอบและสิทธิพิเศษที่จะประกาศข่าวดีแก่บุตรของตน เขาจะต้องนำบุตรตั้งแต่วัยเยาว์ให้เข้ามารู้จักพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อที่เขาเองเป็นผู้ประกาศชุดแรกสำหรับบุตรซึ่งเขาจะต้องช่วยให้เข้าร่วมชีวิตสังคมของพระศาสนจักรตั้งแต่วัยเยาว์ วิธีดำเนินชีวิตในครอบครัวย่อมช่วยหล่อเลี้ยงบรรยากาศความรักซึ่งยังคงอยู่เป็นบรรยากาศและเครื่องค้ำจุนที่แท้จริงของความเชื่อที่มีชีวิตชีวาไปตลอดชีวิต หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2226 การศึกษาอบรมความเชื่อในส่วนของบิดามารดาต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์มากๆ การนี้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสมาชิกในครอบครัวช่วยเหลือกันเพื่อจะเติบโตในความเชื่อโดยการเป็นพยานชีวิตคริสตชนตามพระวรสาร การสอนคำสอนภายในครอบครัวนำหน้าร่วมเดินไปด้วยกันและทำให้รูปแบบอื่นๆของการอบรมสั่งสอนให้มีความเชื่อมีคุณภาพยิ่งขึ้น บิดามารดามีพันธกิจที่จะต้องสอนบุตรของตนให้รู้จักอธิษฐานภาวนาและค้นพบกระแสเรียกของตนในการเป็นบุตรพระเจ้า การที่คริสตชนในเขตวัดมาชุมนุมกันในพิธีบูชาขอบพระคุณเป็นศูนย์กลางชีวิตด้านพิธีกรรมของครอบครัวคริสตชน เป็นโอกาสของการสอนคำสอนให้แก่ทั้งบุตรและบิดามารดา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2227 บรรดาบุตรเองก็มีบทบาทที่จะช่วยเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของบิดามารดาด้วย ทุกคนและแต่ละคนจะต้องเต็มใจที่จะให้อภัยแก่กันโดยใจกว้างและอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยที่ความผิด การทะเลาะเบาะแว้ง ความอยุติธรรมและการไม่สนใจต่อกันเรียกร้องความรักต่อกันเชิญชวนเช่นนี้ ความรักของพระคริสตเจ้ายังเรียกร้องเช่นนี้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2228 ในช่วงวัยเด็ก ความเอาใจใส่และความรักของบิดามารดาแสดงออกโดยเฉพาะจากการเอาใจใส่ดูแลที่เขาเสียสละเพื่ออบรมสั่งสอนบุตรของตน จะได้ตอบสนองความต้องการทั้งด้านร่างกายและจิตใจของบุตร เมื่อบุตรเติบโตขึ้น ความเอาใจใส่และเสียสละเดียวกันของบิดามารดาก็เปลี่ยนไปเป็นการอบรมสั่งสอนบุตรของตนให้รู้จักใช้เหตุผลและเสรีภาพของตนอย่างถูกต้อง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2229 บิดามารดาในฐานะผู้รับผิดชอบคนแรกในการให้การศึกษาอบรมแก่บุตร ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเลือกโรงเรียนสำหรับบุตรตรงตามเห็นดีเห็นชอบของเขา สิทธิประการนี้เป็นสิทธิพื้นฐาน เท่าที่สามารถจะทำได้ บิดามารดามีหน้าที่เลือกโรงเรียนที่อาจช่วยเหลือบุตรได้อย่างดีที่สุด ผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมืองมีหน้าที่จะต้องให้สิทธินี้แก่บิดามารดาและสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมให้เขาใช้สิทธินี้ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2230 เมื่อบุตรเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาย่อมมีหน้าที่และสิทธิที่จะเลือกอาชีพและสภาพชีวิตของตน เขาจะต้องรับความรับผิดชอบใหม่นี้ โดยมีความสัมพันธ์ที่ไว้ใจกับบิดามารดา ซึ่งเขาจะยินดีไปขอและรับความเห็นและคำแนะนำจากท่าน บิดามารดาก็ต้องเอาใจใส่ไม่บังคับบุตรในการเลือกอาชีพและคู่สมรส หน้าที่ให้คำแนะนำนี้ไม่ควรขัดขวาง แต่ตรงกันข้ามควรช่วยเหลือบุตรด้วยคำแนะนำที่รอบคอบ โดยเฉพาะเมื่อเขาต้องการจะสร้างครอบครัวของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2231 บางคนไม่แต่งงานเพื่อเอาใจใส่ช่วยเหลือบิดามารดาหรือพี่น้องชายหญิงของตน เพื่อจะได้สละตนมากยิ่งขึ้นสำหรับการงานอาชีพหรือเพราะเหตุผลสุจริตอื่นๆ เขาเหล่านี้ก็อาจนำผลดีมากมายมาสู่ครอบครัวเพื่อนมนุษย์ได้
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า